อห้อยแด่มิตรสหาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปริศนาล่าสมบัติ Treasure Hunter กับกัปตัน aseru กันอีกครั้งหนึ่ง เดินทางมาด้วยเรือโจรสลัด ichiki ลำเดิมลำนี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เป็น EP หลักหลักสองมายี่สิบ โอ้ เราเดินทางกันมาสิบสัปดาห์เป็นอย่างน้อยแล้วตอนนี้ อาจจะมากกว่านั้นไม่ดีก็สิบสัปดาห์นี้แหละ อ่ะปริศนาล่าสมบัตินะครับ ผมก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะเป็นเกมไขปริศนาที่ให้เพื่อนๆได้มาลุ้นเงินรางวัลในการไขปริศนานะครับผมสูงสุดหนึ่งร้อยบาทต่อสัปไม่ใช่ต่อสัปดาห์ต่อตอนนะครับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับผมพบกันได้ที่ช่องของจิตใจที่ร้อนรน ichiki aseru กันเช่นเคยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ในวันนี้ปริศนาล่าสมบัติของเราแบ่งเป็นสามช่วงโดยปกติคือช่วงไขปริศนารวมยอดล่าสมบัติแล้วก็ค้นพบคุ้มสมบัติแต่ว่า เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมฮะว่าเรา ได้ทำการขยายเวลาในการตอบคำถามปริศนาเนี่ย ไปจากสัปดาห์เดียวเป็นสองสัปดาห์ดังนั้นผมว่าสามช่วงไม่เพียงพอผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนจากสามช่วงเนี่ยเป็นสี่ช่วงโดยเดี๋ยวผมไล่เพิ่มมาก่อนนะ ก็จะมีช่วงไขปริศนาใช่ไหมเป็นช่วงที่สองรวมยอดช่วงที่สามค้นพบช่วงที่สี่ทีนี้ช่วงแรกที่หายไปคือช่วงไล่มันคือช่วงความลับขุมสมบัติมันคืออะไรกัน ความลับขุมสมบัตินะครับผมจะเป็นช่วงที่เราจะเอาปริศนาจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาบอกใบ้นะฮะว่าเราสามารถหาคำตอบในปริศนานั้นๆน่ะได้ด้วยวิธีไหนบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า มีการบอกใบ้คำตอบ คำตอบไหนบ้างที่จะถูกห้ามไม่ให้ตอบ แบบประมาณว่าไม่ให้ตอบหลังจากวิดีโอนี้ลงอ่ะอ่ะก็คือถ้าตอบมาก่อนในคำตอบเดียวกันเนี่ยให้นะฮะแต่ถ้าตอบหลังจากนั้นถือว่าไม่ไม่ได้เอาไปลุ้นรางวัลอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราก็เข้าสู่ช่วงแรกเลยความลับขุมสมบัตินะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราอยู่กันในปริศนาสืบหาความจริงที่ เรามีเรื่องราวค่อนข้างจะเยอะแยะนะครับผมก็คือ ร้านขายปลาพงเพียนนะครับผมนำเข้าปลาสี่สายพันธุ์ มาจากประเทศที่ไม่ซ้ำกันน้ำหนักตัวไม่เท่ากันนะครับผมโดยมีข้อมูลต่างๆก็คือสายพันธุ์ปลาเนี่ยมีปลาดุกปลาทองปลาทูน่าปลาหางนกยุงประเทศมีประเทศกรีนแลนด์แคนาดาญี่ปุ่นอเมริกาน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัมสี่ร้อยกรัมหกร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็แปดร้อยกรัมนะฮะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือข้อมูลทั้งหมดไม่ได้เป็นไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงแต่อย่างใดนะฮะเป็นอยู่ในโจทย์ล้วนๆเลยซึ่งข้อมูลของเราก็ให้มาเจ็ดข้อนะครับผมปลาทองเบาที่สุดปลาที่กรีนแลนด์หนักกว่าหกร้อยกรัมปลาดุกเบากว่าปลาหางนกยูงปลาทูน่าไม่ได้หนักสี่ร้อยกรัมปลาที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเบากว่าปลาที่นำเข้าจากแคนาดาและกรีนแลนด์ปลาหางนกยูงนำเข้าจากกรีนแลนด์และก็ปลาที่สหรัฐอเมริกาหนักแปดร้อยกรัม จากข้อมูลเจ็ดข้อเนี่ย ในความเป็นจริง เรา จะสามารถทดแบบประมาณว่าตัดตัวเลือกแต่ละอย่างทิ้งไปเลยก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยมันมีวิธีการที่จะออกแบบการตัดตัวเลือกที่ดีกว่านั้นนิดนึง ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้ละกันนะฮะ ก็คือมันจะเป็นตารางความจริงนะครับผมในเมื่อมันสืบหาความจริงแล้ว เราก็ต้องใช้ตารางความจริงกันหน่อย โดยที่เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เป็นตัวเลือกเป็นไปได้นะ มาใส่ในตาราง เริ่มต้นจากที่ผมจะใส่แบบนี้ อ่ะผมเอาสายพันธุ์ปลาทั้งสี่มาใส่ด้านซ้ายบนก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาประเทศละกันอ่ะใส่ในแนวตั้ง มันก็จะอยู่เอียงแบบนี้นิดนึง แล้วก็เราจะเอาน้ำหนักนะครับผมใส่สองช่องที่เหลือตามสีเลย อ่ะ ทีนี้ตารางนี้ทำงานยังไง ยกตัวอย่างนะครับผมคำใบ้แรกที่เราบอกมาว่า ปลาทองเบาที่สุด หมายความว่าไง ปลาทองเบาสุดในสี่ตัวนะ ในสี่ตัว นั่นคือปลาทองต้องหนักสองร้อยห้าสิบกรัม ถูกต้องไหมนี่ อ่ะ เป็นตัวนี้ ดังนั้นตามกติกาที่เราบอกไปแล้วว่า แต่ละปลาแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากัน ดังนั้นเนื่องจากว่าปลาทองเนี่ยหนักสองร้อยห้าสิบกรัม ดังนั้น ปลาอื่นจะหนักสองร้อยห้าสิบกรัมไม่ได้ และปลาทองหนักน้ำหนักอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้เองนะฮะ นั่นก็จะเป็นการตัดตัวเลือกไปในตัวด้วย แล้วก็อีกสักคำใบ้หนึ่งอ่ะ ปลาที่กรีนแลนด์หนักกว่าหกร้อยกรัม นั่นหมายความว่าปลาที่กรีนแลนด์เนี่ยไม่สามารถหนักสองร้อยห้าสิบและสี่ร้อยกรัมได้ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ใบ้ไปแล้วสองตัวเลือกนะฮะ ตอนนี้เราได้คำตอบหนึ่งแน่ๆแล้วว่าปลาทองหนักสองร้อยห้าสิบกรัม ที่เหลืออีกห้าคำใบ้ ลองไปเช็คไปกากบาทดูนะครับผม แล้วเราก็จะรู้ว่าปลาแต่ละตัวมาจากประเทศไหนและหนักเท่าไหร่ อ่ะ ซึ่งปริศนานี้นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆได้มีโอกาสมาตอบกันได้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาเนาะ ก็คือก่อนพักสร้างมานั่งเล่นสัปดาห์หน้านะฮะ อันนี้คือสัปดาห์หน้าแล้วนะ หมดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็มาร่วมกับตอบสนุกกันเยอะๆนะฮะ รางวัลของเราก็ไปย้อนดูกันได้นะในวิดีโอในวิดีโอต้นฉบับนะครับผม อันนี้ก็เอามาสืบหาความจริงอีกทีนึงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เอามาใบบอกใบกันนิดนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับผมเราก็จะไปอะไรนะค้นพบขุมสมบัติกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ ทีนี้ในสัปดาห์นี้เราจะได้เดินทางไปที่เกาะแห่งไหนกัน ไปลุ้นชื่อเกาะกันดีกว่านะผมว่า โอเค ขุมสมบัติกันในสัปดาห์นี้นะครับผมจะเป็นขุมสมบัติที่มีชื่อว่ากังหันอักษร อ่ะ กังหันอักษรคืออะไร กังหันอักษรนะครับผมเป็นปริศนาที่อยู่บนเกาะที่ชื่อว่าสายฝนนะครับผม ความจริงน่าจะชื่อไซฟอนนะ แต่ว่าชื่อออกมาเป็นไทยๆนะสายฝน อ่ะสายฝนก็สายฝน เป็นกัง อ่า มีกังหันนะครับผมที่มีอักษรแปะอยู่เก้าอันนะครับผม แล้วก็มีช่องเขียนอักษรหกช่องด้วยกัน ไหนหน้าตาเป็นยังไงขอดูกันสักหน่อยสิหน้าตาของปริศนานี้ โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย <laughs> หมุนตะระดิ้วติ้วติ้วหมดเลย อ่า ปริศนากังหันอักษรหน้าตามีประมาณนี้แหละ โอ้โห ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะใช้วิธีการหยุดดูแหละผมว่านะในตอนนี้อะว่าแต่ปริศนานี้ทำอะไรได้ปริศนานี้สิ่งที่ต้องทำนะครับผมก็คือเราจะต้องทำการตอบว่า อักษรบนกังหันเนี่ยเราสามารถนำมาเรียงเป็นคำนะครับผมทั้งหมดหกคำคำละหกอักษร ได้คำว่าอะไรบ้างนะฮะ ขอแค่นั้นเลยนะหก หกคำคำละหกอักษรก็ได้สามสิบหกอักษรพอดี อ่ะหนึ่งคำที่ตอบถูกนะครับผมมีค่าหนึ่งคะแนน สูงสุดหกคำหกคะแนนนะครับผมทายเบรกถ้าคะแนนเท่ากันคนตอบก่อนได้อันดับที่สูงกว่านะจ๊ะ อ่ะแล้วก็การคิดคะแนนนะครับผมอันดับหนึ่ง สี่สิบบาทอันดับสอง ยี่สิบห้าบาทอันดับสาม สิบห้าบาท อันดับสี่และอันดับห้าเหลือห้าบาทและอันดับหกถึงสิบห้า หนึ่งบาทรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อันดับของเราก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมเพื่อนๆสามารถตอบผ่านลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะครับผมก็ นั่นแหละตอบเวลากำหนดนะครับผมปริศนานี้ตอบภายในวันที่ยี่สิบสองมีนาคม นะครับ ใช่ไหมยี่สิบสองมีนาคมเนาะโอเคสองสัปดาห์ถัดไปถูกต้องโดยที่ลิงก์ตอบปริศนาของเราคือลิงก์นี้ไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมอ่ะ หรือถ้าหากว่าลิงก์นี้ลิงก์หน้าจอเนี่ยไม่ตรง ดูลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปไปตามนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะ โอเคก่อนจากกันเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูปริศนานี้กันก่อนสักรอบหนึ่งนะครับผมสามสิบวินาทีอ่ะหมุนติ้วตะระติ้วติ้วติ้วไปเลยสามสิบวินาทีเริ่มไปแล้วนะฮะ มันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ อันแรกมีสอเสือมอมาสระอางองูอ๋อผมลืมบอกไปนิดนึง ในแต่ละคำที่หยิบมานะครับผมจะหยิบจากแต่ละกังหันได้แค่กังหันละหนึ่งตัวนะ หมายความว่ากังหันหนึ่งคำศัพท์หนึ่งคำอ่ะหยิบจากกังหันเดิมซ้ำกันไม่ได้นะหยิบจากกังหันเดิมสองตัวขึ้นไปไม่ได้นะ ต้องหยิบหนึ่งหรือไม่หยิบเลยโอเคไหม อ่ะโอเคและปริศนาของเราก็หมดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เร็วมากเลยนะครับผมโอเคก่อนจากกันนะครับผมทุกปัญหาขึ้นอยู่กับว่าเรามองอย่างไร เจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปลาก่อนสหาย